สวัสดีค่ะ อยู่กับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัทธออโต้นะคะ วันนี้นะออยยืนอยู่กับรถแบรนด์หลักอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมเลยลูกค้าจ๋ายืนอยู่ที่สาขา 2 นะคะ นี่นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ รถเก๋งนะคะ ราคาดีๆนะคะ ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดได้เต็มราคาตัวรถออกรถที่0 บาทได้เลยนะคะ กับ Honda นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นตัว City นะคะ 1.0 ตัว S Turbo นะปี 2021 เลยนะคะ ราคาตั้งขายนะอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเอง ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของออยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วได้ในส่วนของไฟ daylight นะคะ มีมาให้แบบนี้เลย กระจังด้านหน้าตัดโครเมียมนะคะ ตัวรถนะคะได้เป็นสีเทา สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสเปคเดิมโรงงานเลย ได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ได้เป็นทับทิมกระจกข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในตัวรถ ภายในตัวรถนะคันนี้ได้เป็นโทนสีดำนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำมาพร้อมเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังทั้งคันสภาพสวยๆเลย เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมในส่วนของรับสายนะคะ วางสายแล้วก็โหมดเครื่องเสียงนั่นเองนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของปุ่มนะคะ Engine Start อยู่ด้านขวามือนะคะ และมาพร้อมกับนี่เลยวิทยุก็ built-in เดิมโรงงานเลยนะคะ ได้เป็น Air Auto ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบ USB นะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีโหมด Econ Mode โหมดประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ได้เกียร์ออโต้แบบนี้เลยสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะตัดด้วยสีเทานะ ลูกค้าตัดกับภายในสีดำนะคะ สวยๆเลย และในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมโรงงานจริงๆนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะคะนี่นะคะ ชัดมากนะคะ ลูกค้ากลมๆเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ ดูรถไม่เป็นนะคะ ลูกค้าสามารถพาช่างนะ เข้ามาดูรถได้นะคะ นี่เลยนะคะ เนียนกริบเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ เข้ามาทีนึงนะคะ ลูกค้าเกือบ10คัน เข้ามาทีนึงก็เกือบ10คันเลยนะคะมีสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะ ลองเข้ามาที่ธออโต้ได้นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ลองเข้ามาที่ธออโต้ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดร้านทุกวันเลย นี่ แล้วสำหรับเหลี่ยมสันตัวรถนะ คมชัด เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้าง สำหรับโครงสร้างฝั่งนี้นะคะ ก็เดิมเหมือนกันนี่ได้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะคะ มีที่วางเท้านะคะ นี่เป็นแผ่นยางรองเท้านะคะ ลูกค้ากันเปื้อนนะคะ มีมาให้ครบๆเลยลูกค้า เบาะอยู่ในสภาพที่ตึงๆ ไม่มีรอยแตกรายงาน ไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ และดูนะคะว่าน็อตเดิมจริงๆคันนี้ น็อตเดิมนะคะน็อตเดิมเป็นอาร์ตเดิมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่เลยนะคะ เปิดให้ดูเลย เม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ ทั้งคันนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ คัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รถที่มีคุณภาพไปใช้งานแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็น LED แบบนี้นะโลโก้ทุกจุดสัญลักษณ์ทุกจุด อยู่ให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อสำหรับโครงสร้างนะคะ เรียมสันตัวรถนะคะ ฝั่งนี้คมชัดเลยลูกค้าจ๋านะก่อนส่งมอบเราจะทำการเช็คเครื่องยนต์ให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รอบหนึ่ง นะก็ดูแลให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ และดูซะก่อนนะคะ โครงสร้างฝั่งนี้ ให้ดูเลยนะคะ เปิดให้ดูทุกคันนะคะ ว่ารถร้านเราการันตีเรื่องบอดี้โครงสร้างเป็นหลักอยู่แล้ว นะ เน้นโครงสร้างเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนะคะ ย่านมีนบุรีเนี่ยกล้าพูดเลยนะคะ ว่าธอร์ออโต้นะ เป็นรถคัดเกรดที่ราคาดีที่สุดแล้วนะคะ นี่เลย ได้ปี 21 ลูกค้าไม่ต้องไปมองหานะคะสำหรับรถ ปีเก่าๆนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องไปมองหาเลยนี่นะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ ที่ตัวเบาะ นะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีรอยขันไขไม่มีตัดต่อย้อมแมวมาอย่างแน่นอน แล้วมาดูกันต่อสำหรับโครงสร้างโห กลมๆเรียงสวยเลยลูกค้า เงาเงาแบบนี้ นะคะ กลมๆเรียงสวยเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ย้ำทุกคลิปเลยนะ ดูรถไม่เป็นนะคะ สามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะสำหรับภายในตัวห้องเครื่อง เดี๋ยวอ้อยพามาดูนะสำหรับภายในตัวห้องเครื่องค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะ ให้ดูเลยไม่มีรอยไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยแห้งสนิทเลยลูกค้า นะคะ ถ้าแบตเตอรี่มีปัญหาเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ น็อตทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ตสติกเกอร์เดิม แล้วก็ในส่วนของ มาร์คเดิมโรงงานนะคะ อยู่ให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนส่งมอบอย่างที่แจ้งไปเดี๋ยวออยจะทำการเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกรอบหนึ่งน็อตไม่เคยโดนประแจนะคะ น็อตไม่เคยโดนประแจนะคะ ลูกค้าจ๋านะได้สภาพสวยๆนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบๆเลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Honda City 1.0 ตัว S นะคะ Turbo ลูกค้าปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 กับอีก 9,000 บาท ผ่อน 7 ใบเทาตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ประวัติเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ มั่นใจในเครดิตนะคะ ลูกค้ามีผ่อนบัตรเครดิตนะคะ เกินปีส่งดีส่งตรงนะคะ ย้ำเลยลูกค้าสามารถรับรถกลับได้ภายในวันนะคะ และเอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ออกคนเดียวนะคะ ฐานเงินเดือนนะคะ 12,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ลองเข้ามาทดลองขับได้นะคะ เข้ามาทดลองขับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ มีน้องๆเซลล์นะคะ ดูแลคอยดูแลคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเท่ากันนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาที่ช่องทางทุกช่องทางออยได้เลยเดี๋ยวออยจะคอมเมนต์เดี๋ยวออยจะทิ้งในคอมเมนต์ให้นะคะ ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ ลูกค้ารับไปเลยนะคะ ของแถม 3 รายการ ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะพรม diamond cut เลือกสีเลือกลายได้มากกว่า 20 สีนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ ดูแลให้นะคะ แล้วออยฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ มีทีมงานเชี่ยวชาญด้านการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ โดยตรงเลยนะคะ จากศูนย์ชั้นนำนะคะ จากศูนย์ชั้นนำเลยลูกค้านะคะ ตรวจให้ฟรีด้วยนะคะ มากกว่า 344 รายการเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ